ตัวนี้ ตัดอ้อยก็ตัดไป
มันผูกบ่ได้
น้องคอยก็สิเอาเมดเหงาก็บ่ได้ หักเอาดอกนี่งัวได้ขุด
ไปหักเอามา อันนี้เสาโท เสาเอกตั้งแล้ว เป็นสง่าอยู่นู่น
ตามเวลาตามเลิกตาม
ตามเวลา 9:09 น.วันนี้วันที่
13
13 มีนาคม
มีนา 62 ค่ะ
2562 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีกุน
อ้าวเป็นมงคลแล้วเสาโทขึ้น
แม่งเขาจะตัดเดียว
เขาจะมัดเดี๋ยวให้ตำรวจอยู่วะ
มืออื่นก็ได้ดอกแม่น
เออ
พิธีตั้งเสาโท
สี่มุม
บ้านอาจารย์ประจวบ
โอ้ยโทษครับ
ตัวเท้าเองก็เดี๋ยวไปจี้ไปเดินไล่เขามันเขา ครับ จี้มันหลอก
เอาละเรียบร้อยเสร็จพิธี
เสร็จพิธีแล้ว
เอาพลังงานไม่ใช่หรอ
น้ำหวาน
ญาติพี่น้องลูกหลานมาอยู่กันมีสุข ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
อ๋อ
ให้โชคให้หมานเด้อเสาโทให้ฝันดี
เสียเลย
ให้โชคให้หมานลอยมา ในวันที่1ที่2ที่3 2ตัว3ตัวเอา ให้เจ้าที่เจ้าทางบอกสร้างน้ำมูนี่ให้มันเลิกเป็นหนี้ให้มันเลิกทรงงวดรถ ให้มันเมิดงวดรถให้บักผลได้เมียให้บักแม่นได้เมีย ให้บักเสี่ยงได้เมีย มานี่มันโสดสาม ชุด
แล้วคนนี้
มันโชคขันหมานี่ที่เป็นเจ้าภาพแต่งให้หมดทุกคน
สาธุสาธุ
ถูกครับพ่อต้องคุ้มแต่งแล้ว
เอาสาม
แต่อีก
เอาเป็นเจ้าโพดที่เราเว้ยสองคน
ยืนยืนยืนเรียงแถวเรียงแถว
ตั้งระดับ มา